รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ YD Network โดยบริษัท D Network Worldwide จำกัด
ที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ ซึ่งจะดีได้ก็จะต้องขึ้นอยู่ที่ดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลจัดการที่ดีนะคะ และตอนนี้นะคะมินอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเกษตรกรของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ และเกษตรกรของเรานะคะ ก็มีเทคนิคการดูแลปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีนะคะ จนทำให้สามารถลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตที่ดีได้ด้วยนะคะพืชที่ว่านี้จะคืออะไรและเทคนิคจะน่าสนใจยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
คนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆ สร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกคน
เข้าท่านะเนี่ย น่าจะเจอตั้งนานแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะวินอยู่กับคุณสุรัตน์อี้สกุลหรือว่าพี่เจ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่เจ๊กเป็นชาวสวนที่ปลูกผักอะไรบ้าง
มะเขือยาว
ก่อนหน้านี้เราปลูกมะเขือยาวมาก่อนเลยหรือเปล่าคะ
ปลูกแตงร้าน
ปลูกแตงร้านมาก่อน แล้วก็ค่อยมาปลูกมะเขือยาว อย่างการดูแลรักษามะเขือยาวนี่เราดูแลยังไงบ้าง
ก็พ่นยา
พ่นยา
ใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ย แต่ต้องฉีดทุก 5 วัน ทุกวันที่ตัดอ่ะ ต้องฉีดบ่อยฝ่าเพราะว่าโรคมันเยอะ
อย่างโรคที่เจอนี่คือมีโรคอะไรบ้างนะคะ
ก็มีโรครา โรคราในราก
ค่ะ
แล้วก็โรคเน่าอ่ะลุกอ่ะ ลูกมันลุกอ่ะ
ลักษณะลูกมันจะเป็นแบบไหนคะโรคนี้
เป็นจ้ำจ้ำดำดำ
อ๋อเดี๋ยวเรามีให้ดูเนาะ
เดี๋ยวมีให้ดูข้างใน
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแต่ว่าลักษณะการพอเราเจอปัญหาอย่างพวกเชื้อโรคต่างๆค่ะเรามีการแก้ไขปัญหาหรือว่าดูแลเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ก็ศึกษาเรื่อยไปก็ดูว่ายาตัวไหนที่ว่ารักษาได้ก็เอามาลองเงี้ย
ค่ะก็คือดูว่ายาตัวไหนดีก็เอามาลองแล้วยาที่เราเอามาลองนี่คือเป็นยาลักษณะไหนประเภทไหน
เอามาลองฉีด ก็พวกสารเคมี
ก็เอามาฉีดก็คือเพื่อแก้ปัญหาแล้วแก้ได้ดีไหมคะ
ก็แก้ได้เรื่อยๆไป เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ว่าจะมารักษาเขาได้
แล้วถือว่าตอนนี้ผลผลิตของเราถือว่าได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมจากแรกๆที่เราเจอปัญหาเยอะเหมือนกัน
ก็ตอนนี้มันก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วก็โรคไอ้ราเน่าพวกต้นตายต้นเหี่ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอามาใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยมันก็หยุด
แสดงว่าตอนนี้พี่เจก็มีการปรับเปลี่ยนการดูแลใหม่ละเป็นการดูแลแบบไหนคะ
ก็ใช้สารปรับสภาพดิน
อ๋อแล้วเราไปรู้จักตัวนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ทางพี่จิ๋มเขาแนะนำมา
อ๋อมีคนแนะนำเขาแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าให้ลองใช้สารปรับสภาพดิน
ค่ะ
แล้วเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองใช้ดูก่อนแล้วค่อยนั่น เราก็เลยลองใช้ดู
อ๋อก็คือมีคนมาแนะนำให้ใช้สารปรับสภาพดินฟังจากชื่อแล้วสารปรับสภาพดินนี่น่าจะเป็นช่วยในเรื่องของดินด้วยไหมคะ ดินตอนนั้นที่เราไม่มีการใช้สารปรับสภาพดินนี่ดินมีลักษณะเป็นแบบไหนคะ
เป็นด้านแข็ง เป็นไต
อันนี้ลักษณะที่พูดมานี่น่าจะเกิดจากการใช้สารเคมีหรือว่าเกิดจากการที่เราไม่มีการเปลี่ยนหน้าดินอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวกับการที่เราไม่ได้เปลี่ยนหน้าดินและอีกอย่าง ยังไม่ได้ปรับดิน เขาแบบเขา ทีแรกตรงนี้เราให้คนอื่นเขาทำอยู่คือว่าเขาไม่ได้ใช้แบบเรา ไม่ได้ใช้
ก่อนหน้านี้คนอื่นเขาทำอะไรอะคะ
ปลูกฝรั่ง
ปลูกฝรั่ง พอเขาทำฝรั่งเสร็จเราก็มาปลูกต่อเลย
เราก็เลยปลูกต่อเลยเราไม่ได้ยังไม่ได้บำรุงดิน
ไม่ได้พักไม่ได้บำรุง
ดินมันก็เลยด้านแข็งไม่ร่วนซุย
ค่ะแล้วพอเรามีการปรับปรุงดินแล้วดินมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้าง
ร่วนซุยแล้วก็พืชก็กินปุ๋ยดี
แล้วในเรื่องของผลผลิตก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะดีขึ้นเยอะจากเดิมไหมก่อนหน้านี้ที่เราไม่มีการปรับปรุงดินผลผลิตเราเป็นแบบไหนบ้างคะ
ที่ยังไม่ได้ปรับปรุงดิน
ยังไม่ได้ปรับปรุงดิน
ไม่ดีเลยคือว่าต้นพืชก็ไม่กินปุ๋ยอะไรทำนองนี้ผลผลิตก็ออกน้อย ตั้งแต่ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยพืชมันก็กินปุ๋ยแล้วมีลูกเยอะเลยเดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้าเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยว่าขนาดลูกมีขนาดดีขึ้นอย่างไหนเนาะแต่ว่าก่อนพักเบรกนะคะมินขอฝากโครงการนะคะนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่ค่ะโครงการนี้ก็แน่นอนว่าจะเหมือนของคุณพี่เจ๊กเลยนะคะจะมุ่งเน้นในเรื่องของการปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อสภาพดินของเราดีขึ้นแล้วแน่นอนนะคะว่าผลผลิตของเราก็จะดีตามขึ้นมาด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงตัวเกษตรกรเองนะคะสามารถติดต่อสอบถามมาที่รายการของเราได้เพราะว่าบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดจะมอบสารปรับสภาพดินให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะตอนนี้พักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราเข้าไปดูในแปลงมะเขือกันค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็นเฉพาะ50ท่านแรกรับฟรี1ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดยสารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วาย D Network โดยบริษัท D Network Worldwide จำกัด
เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
นวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้สุขภาพ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus
ทุกคนสามารถทำได้
ดีคอนแทค หนังสือ วาย D Network โดยบริษัท D Network Worldwide จำกัด
ข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆสร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกคน
เข้าท่านะเนี่ย น่าจะเจอตั้งนาน
อยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการเกษตรไทยต้องดีแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นมิ้งเกรงๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วใช่ไหมคะพี่เจ๊ก
ใช่ค่ะ
พี่เจ๊กจะพาเรามาดูผลผลิตนะคะ แล้วก็มาดูถึงลักษณะต่างๆของต้นมะเขือยาว
ค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยเลย
เนี่ยมะเขือที่ใช้จากที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินมันก็ไม่ดีไม่ค่อยมีลูก
ค่ะ
พอใช้สารปรับสภาพดินแล้วมันก็ มีลูกอย่างเงี้ยออกมาเยอะแยะเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ปกตินี่เราเก็บยังไงคะพี่เจ๊
4 วันเก็บครั้งหนึ่ง
4 วันเก็บครั้งหนึ่งอ๋อแสดงว่าอย่างนี้มันออกลูกดก
ค่ะ ดก
เยอะเนาะ4 วันเก็บครั้ง4 วันเก็บครั้ง
นี่ทีแรกมันไม่มีลูกนี้หรอก
เหรอคะ
พอใช้สารปรับสภาพดินมันก็มีลูกเยอะเงี้ย
อ๋อแล้วก่อนลักษณะของลูกตอนนี้ถือว่าดีเลยใช่ไหมคะ
ดี
ลักษณะที่ดีนี่จะต้องเป็นลักษณะแบบไหนคะพี่เจ๊
เนี่ยค่ะแบบเนี้ยสมบูรณ์ดี
แต่ว่าพอเรามีการปรับปรุงดินแล้วเรื่องของโรคต่างๆนอกจากโรครุกนี่มีโรคอะไรบ้างนะคะตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่มีพวกเชื้อรา
ค่ะ
ก็ไม่มีแล้วก็หายไปหมดเลย
ก็เหลือแต่ไอ้เนี่ยใบทอง
ใบทอง
ใบทองคือว่าใบทองเนี่ยอย่างต้นเนี้ยทองมาเลย เนี่ยใบทองอย่างต้นเนี้ยปกติที่อื่นน่ะเขาจะเหลืองหมดทั้งขนาดเลยแต่ที่นี่มันมีเป็นต้น
อืม อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเป็นแต่ว่าพอมีการปรับปรุงดิน
ๆเป็น มันก็
ก็หายไปแล้วทยอยหายอ๋อ
หายไปเหลือแต่ยอดเหลือแต่ยอดจิ้มๆอย่างเงี้ย
ก็ยังมีเหลือบ้างแต่ว่า
ใช่
ส่วนอื่นก็ทยอยหายไปแล้วจากที่เคยเป็นหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีบ้างเป็นบางต้น
มีบ้าง
ถามถึงในเรื่องของการปรับปรุงดินพี่เจ๊กตอนนั้นตอนปรับปรุงดินเนี่ยเรามีการใช้เทคนิคยังไงบ้างคะ สัดส่วนในการใช้เราใช้ยังไงบ้างใช้กี่ครั้งหรือว่าใช้ในระยะเวลาแบบไหนคะ
ก็ตัดไอ้ประมาณ10 วันหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง
ใส่สารปรับสภาพดิน
เริ่มต้นที่เราใช้ตอนนั้นมะเขืออายุประมาณเท่าไหร่
เพิ่งมันอายุมันก็หลายเดือนแล้วแหละจนกว่าที่ว่าจะมาเจอตัวเนี้ยสารปรับสภาพดินนะ
อืม ค่ะก็คือปลูกไปหลายเดือนแล้วประมาณ 3-4เดือนได้ไหม
มันก็ยังเป็นโรคอยู่ทีนี้พอเรามาเจอตัวนี้เราเอาตัวนี้มาลงได้ประมาณ2 เดือน
อ่า
2-3 เดือนก็ดีขึ้น
อ๋อก็แสดงว่าเรามีการปรับปรุงดินเป็นระยะเวลา2 เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังตอนแรกที่เราเริ่มใช้เลยคือเรามีการใช้แบบไหนขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ใช้คลุกกระปุ๋ย
อืม
สาดไปที่โคนแล้วก็เอาละลายกับน้ำฉีดพ่นไปที่ดิน
ค่ะ อ๋อแต่ว่าที
ที่พื้นดิน่
คลุกกับปุ๋ยนี่ก็คือใช้สารปรับสภาพดิน
ค่ะ
จำนวนเท่าไหร่
ก็ปุ๋ย1 กระสอบ
อ่า
สารปรับสภาพดิน1 ห่อ
อ๋อเอามาผสมกัน
มาคลุกผสมกัน
คลุกกันแล้วก็หว่าน
จ้ะ
ทั้งหมดเลยไหมคะพื้นที่
ทั้ง 5 ไร่
5 ไร่หมดเลย
ต่อ1ต่อกระสอบครึ่ง
ต่อกระสอบครึ่งอันนี้ก็คือครั้งที่1
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่2ก็คือที่บอกว่าฉีดนั่นห่างกันเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ10 วัน 10 วันฉีดดินทิ้ง
10 วัน พอหลังจากที่เรามีการหว่านไปแล้วครั้งแรกแล้วก็นับไป10 วันแล้วก็มีการฉีดอีกแล้วอย่างการฉีดนี่เราใช้สัดส่วนเท่าไหร่บ้างนะคะ
ก็น้ำ140
อ่า แล้วก็สารปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
สารปรับสภาพดินนี่เราใช้ปริมาณเท่าไหร่
5 ไร่นี่ใช้ประมาณ7 ซอง
อ๋อก็คือใช้สารปรับสภาพดิน7 ซองต่อน้ำ140ใช่ไหมคะแล้วก็ฉีดพ่นอันนี้ระยะเวลาของการฉีดนี่ก็คือห่างจากครั้งแรก20
ค่ะ
วันใช่ไหมคะแล้วเราใช้มากี่รอบแล้ว
นี่ฉีดดินมา2รอบแล้ว
2รอบ ใช้มา2รอบแล้ว
ใช้มา2รอบแล้ว
เห็นถึงความแตกต่างนี่คือตั้งแต่รอบแรกเลยหรือเปล่าหรือว่า
รอบแรกยังไม่เห็นแต่รอบที่2เห็นแล้วเห็นผลแล้ว
ยังไง อ่ะ เห็นละ เราสังเกตเห็นถึงความแตกต่างอันแรกเราเห็นอะไรก่อนเลย
ก็จากต้นที่เหี่ยวเฉานะ
อืม ค่ะ
เขาก็ดีขึ้นฟื้นสดใสแบบเนี้ย ทีแรกเขาเหี่ยวมากเลยเหี่ยวแบบเหมือนจะตายเงี้ยเหมือนต้นจะตายพายเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ๆเขาก็ฟื้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
ดำดีอะไรเงี้ย
แล้วอย่างผลผลิตก็ดีขึ้นด้วยเนาะ
นี่ ดีขึ้นด้วยค่ะ
ดีขึ้นเยอะไหมคะปกติแล้วถ้าเราไม่มีการปรับปรุงดินผลผลิตที่เราเก็บอะค่ะจะได้ประมาณเท่าไหร่ เขาคิดเป็นกระสอบหรือเป็นอะไรพี่เจ๊เวลาเราเก็บมะเขือยาวเนี่ย
อะไรอ่ะ อ๋อคิดเป็นถุง
เป็นถุง
ถุงละ5 กิโล
ตอนที่เราไม่เก็บตอนที่เราไม่มีการปรับปรุงดินเราเก็บมะเขือยาวเนี่ยเราได้ประมาณกี่ถุงต่อครั้ง
ได้ประมาณ เดี๋ยวก่อน40 ถุง
40ถุง
40 ถุงแล้วก็50 ถุงประมาณเนี้ยถุงละ 5 โลนะ
อ๋อแล้วอย่างมะเขือยาวเขามีการวัดเกรดไหมคะมีการแบบขนาดเล็กขนาดใหญ่
วัด
มีเกรดอะไรบ้าง
มีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เบอร์มีเบอร์ใหญ่กับเบอร์รอง
อืม เบอร์ใหญ่กับเบอร์รอง
แล้วก็เบอร์งอ
เบอร์งอเบอร์งอนี่ก็คือลูกมันก็จะงอใช่ไหมอ๋อ
ลูกมันจะงอจะเป็นราคาที่ตกต่ำมากลูกงอ
เหรอคะ แล้วตอนนั้นเราส่วนใหญ่จะเป็นในเกรดของอะไรมากกว่ากันตอนที่เรายังไม่มีการปรับปรุงดิน
จะเป็นเกรดเบอร์ดีแต่ว่ามันก็น้อยอ่ะแต่ว่าเป็นเบอร์งอจะเยอะ
อ๋อเกรดดีนี่ก็คือน้อยแต่งอนี่เยอะกว่ากันใช่ไหมคะ
พอใช้ งอเยอะกว่ากัน
แล้วอย่างเรามีการปรับปรุงดินแล้วถ้าเกิดเราเปรียบเทียบถึงความแตกต่างผลผลิต
แล้วลูกมันจะสั้นตอนที่ยังไม่ได้ปรับปรุงดินพอปรับปรุงดินแล้วลูกมันก็จะยาวคือว่ามันกินปุ๋ย
อ่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีแรกดินไม่กินปุ๋ยดินจะด้าน
อ๋อเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยเรามองดินเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันร่วนซุย
แต่ตอนนี้ดินมันร่วนซุยแล้ว
อ๋อ
ดินร่วนซุยแล้ว
ก็คือมองนี่ก็จะเห็นว่าเป็นขุกๆๆๆอันนี้คือเกี่ยวไหม เกี่ยวใช่ไหมคะก็คือดินมันร่วนซุยขึ้นอ๋อก็คือมองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นเลยว่าลักษณะดินเนี่ยก็จะเป็นขุยๆก็แสดงว่าดินมันร่วนซุยขึ้น
เนี่ยดินร่วนซุย ค่ะ
ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึงผลผลิตก่อนที่จะมีการปรับปรุงดินแล้วพอปรับปรุงดินเสร็จแล้วผลผลิตเราเป็นยังไงบ้างพี่เจ๊ก
ก็ดีขึ้นแล้วก็มะเขือเบอร์เกรดก็เยอะขึ้น
อ๋อเบอร์เกรดดีนี่ก็คือเยอะขึ้นกว่าเดิม
เยอะขึ้นกว่าเดิม
อ๋อก็คือจากเดิมที่เกรดดีๆเนี่ยน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงอมากกว่ากันพอมีการปรับปรุงดิน
งอกับมะเขือรอง
มะเขือรองจะเยอะกว่าตอนที่ยังไม่มีการปรับปรุงดิน
จ้ะ
พอมีการปรับปรุงดินเสร็จเกรดดีก็จะเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
เยอะขึ้นแล้วปริมาณเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
เพิ่ม
เพิ่มขึ้นยังไงบ้างเยอะไหมจากเดิมที่ไม่ได้ใช้นี่มันประมาณกี่ถุง
จากเดิมที่ไม่ได้ใช้ก็ประมาณ40ถุง50ถุง
ตอนนี้มีปรับปรุงดินละ
พอใช้แล้วก็ประมาณ80ถุง
ครึ่งต่อครึ่งเกือบจะครึ่งต่อครึ่งได้เลยเนาะ
80ถุง 90ถุง 100 ถุง100บางทีก็ได้140 ถุงมันเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อแล้วเห็นผลผลิตของเราดีขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยเรื่องของโรคก็เหมือนจะ บางโรคเนี่ยหายไปแล้วแหละไม่มีแล้วแต่ว่าบางโรคก็ยังจะมีอยู่นิดๆหน่อยๆก็ทยอยหายไปจากเดิมที่เคยเป็นเยอะๆเลยเห็นอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างพี่เจ๊ก
ก็รู้สึกดี
แล้วคิดว่าต่อไปมันน่าจะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นฝันนี้อีกประมาณสักประมาณ 2-3 เดือนมาดูใหม่มันจะเลยไหมคะ
อ๋ออย่างนี้เรามีการตัดแต่งกิ่งอะไรไหมคะอย่างมะเขือนะคะ
แต่ง
ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดอีก2 เดือนมาดูนี่จะเลยยอดไม้นี่แล้วใช่ไหมคะเนื่องจากมันดีขึ้น
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเรายังใช้ตัวนี้อยู่นะ
อ้าวเหรอแล้วอย่างนี้เราใช้ไป2 รอบแล้วรอบต่อไปนี่เราก็จะใช้อย่างนี้ต่อไหม
จะใช้ต่อเรื่อยไป
โอ้โหฟังพี่เจ๊พูดขนาดนี้ต่อไปผลผลิตก็จะดีขึ้นด้วยอยากจะคุยกับผู้แนะนำแล้วว่าตอนที่มาแนะนำเนี่ยผลผลิตแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคนที่แนะนำนะคะแต่ว่าก่อนจะพักเบรกนะคะมินขอฝากโครงการที่สอดคล้องกับดินเลยนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็นนะคะ100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่ค่ะโครงการนี้แน่นอนว่าจะมุ่งเน้นให้เกษตรกรทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะมีสภาพดินที่ดีขึ้นเพราะว่าสภาพดินดีขึ้นแน่นอนว่าผลผลิตก็จะดีขึ้นตามมานะคะใครที่สนใจโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงตัวเกษตรกรเองสามารถติดต่อสอบถามมาที่รายการของเราได้เพราะว่าบริษัท D Network Worldwide จำกัดจะมอบสารปรับสภาพดินให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะตอนนี้พักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำพี่เจ๊กในเรื่องของการปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็นเฉพาะ 50 ท่านแรกรับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดยสารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ YD Network โดยบริษัท D Network Worldwide จำกัด
ที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอเอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันน่ะลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะรากขาว รากยาว รากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้น และต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
กรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้ สุขภาพต้อง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม
ดีที่สองแผนการ
D10Plus
ทุกคนสามารถทำได้ใน
ดีคอนแทค
ผลตอบแทนยุติธรรม
หนังสือ Y D Network โดยบริษัท D Network Worldwide จำกัด
ข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัด
ค่ะช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับพี่เจ๊กนะคะ ในเรื่องของการปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้น จนทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือคุณนวพรแจหลักหรือว่าพี่ติ๋มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ติ๋มคะตอนแรกมาแนะนำพี่เจ๊กในเรื่องของการปรับปรุงดิน ตอนนั้นสภาพเป็นยังไงบ้างคะทั้งดินแล้วก็ต้นมะเขือยาวเนี่ย
อ๋อ ต้นมะเขือเหี่ยว
เป็นยังไงบ้าง
ต้นมะเขือทางโน้นพอดีวิ่งรถมา ก็เลยเห็นต้นมะเขือแบบว่ามันเหี่ยวมากก็เลยบอกเขาว่า ก็เลยบอก กับเจ๊กว่า ลองเอาสารปรับสภาพดินเนี่ยผสมน้ำดู1ซองผสมน้ำ40 ลิตรลองไปราดโคนดู
ค่ะ
ต้นละครึ่งลิตรก็เลยบอกให้ลองดูพอผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าต้นก็ดีขึ้น สวยขึ้น
ค่ะ
แบบ เท่ากับตัวต้นที่ปกติของเขาเลย
ก็คือเหมือนตอนนี้คือดีขึ้นแล้วแต่ว่าตอนที่เรามาเห็นตอนแรกเนี่ยคือขับรถผ่านเฉยๆ
ใช่ เหมือนใช่เหมือน
พอขับผ่านนี่เห็นถึงความโอ้ยทำไมต้อง
ทำไมมันเหี่ยวจังอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องมีประสบการณ์เรื่องนี้ด้วยเห็นมาเยอะใช่ไหมคะเราก็มาแนะนำเขา
ใช่
พี่ติ๋มคะอย่างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนแรกเขาก็จะพี่เจ๊กจะมีเรื่องของโรค
ใช่
แต่พอเรามีการใช้สารปรับสภาพดินมีการปรับปรุงดินโรคอย่างโรคเชื้อราโรคราเนี่ยก็หายไปเลย
หายไปใช่
ตัวสารปรับสภาพดินนี่คือเข้ามาช่วยในเรื่องของอะไรทำไมถึงทำให้โรคหายไป พี่คิดว่า
พี่ก็คือเกี่ยวกับ ทำให้ดินร่วนซุยไม่เป็นขุยข้างนะและมันไม่แน่นไม่เป็นดินดานแล้วก็ เหมือนกับมีแร่ธาตุในดินเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ ก็คือจริงๆอ่ะดินเขาคงน่าจะมีแร่ธาตุอยู่แล้วแต่ว่าตอนที่เราไม่มีการปรับปรุงดินดินมันก็จะแข็งกระด้างอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ติ๋มแต่พอเรามีการปรับปรุงดินพอดินร่วนซุยแล้วต้นพืชเนี่ยก็น่าจะมีการสรรหาอาหารเหมือนแบบรากมันก็ไปชอนชัยหาอาหารได้เพิ่มขึ้นทำให้สามารถดูดซึมสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมาช่วยให้ลำต้นแข็งแรงใช่ไหมพี่ติ๋ม
ใช่ใช่
ทำให้ผลผลิตตอนนี้ก็ดี
ดีขึ้น
แล้วอย่างโรคเนี่ยพอต้นแข็งแรงแล้วก็ต้านทาน
ได้เบาลงโรคก็ไม่รบกวน
อ๋ออันนี้ก็คือตัวช่วยที่สำคัญเลยในเรื่องของการปรับปรุงดินแสดงว่าการปรับปรุงดินนี่เป็นสิ่งสำคัญ
อันดับแรกเลยของพืช
จะต้องนึกถึงเลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่
ค่ะผลผลิตบ้างตัวปรับสภาพดินเนี่ยค่ะทำไมถึงทำให้ผลผลิตมีผลผลิตที่ดีขึ้นจากเดิมเนี่ยลูกจะงอใช่ไหมพี่เจ๊กแต่ตอนนี้ลูกงอก็น้อยลงแล้วลูกโตๆยาวๆลักษณะดีเนี่ยก็คือเยอะขึ้นละตัวช่วยที่สำคัญเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของอะไรคะพี่ติ๋ม
ก็คือดินนี่แหละถ้าดินดีดินร่วนซุย ดินไม่เป็นดินดาน พอเราใส่ปุ๋ยลงไปพืชก็สามารถ ดูดปุ๋ยกินปุ๋ยอย่างเต็มที่แล้วทีนี้ต้นก็จะแข็งแรงขึ้นการผลิตผลก็ดี อย่างมะเขือก็จะดกขึ้นกิ่งก้านอะไรก็แข็งแรงขึ้น
ค่ะพี่เจ๊คะข้อมูลก็แน่นละผลผลิตของเราก็เห็นดีแล้วฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยค่ะ ในเรื่องของการเนี่ยปรับปรุงดินมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วเราเทคนิคของเราเนี่ยฝากถึงเกษตรกรทางบ้านเผื่อเกษตรกรทางบ้านมีปัญหาเหมือนเรามีโรคที่เราเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้นำไปปรับใช้ด้วยค่ะ
ก็อยากจะให้ใช้สารปรับสภาพดินคือว่าใช้แค่ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วอ่ะ
ค่ะ เรื่องโรคต่างๆก็หายไปด้วยเนาะ
ต่างๆก็หาย
แล้วตอนนี้ผลผลิตก็ดีขึ้นอีก
ผลผลิตก็ดีขึ้นแล้วก็เก็บผลก็ได้เยอะอะไรเงี้ย
ค่ะพี่ติ๋มคะฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็จะขอฝาก เกษตรกรทุกคน ที่ทำสวนกันก็ไม่ว่าจะปลูกมะนาวพริกส้มมะเขือแตงหรือถั่วต่างๆก็ให้มาสนใจกัน มาสนใจดิน ใช้สารปรับสภาพดินแล้วจะทำให้ พืชแข็งแรงต้นแข็งแรงเก็บ ผลผลิตดีเก็บได้นาน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลพวงของการระบบการจัดการในเรื่องของดินเพราะว่าเกิดดินของเราดีเนี่ยเรื่องต่างๆก็จะดีตามไปด้วยนะคะผลผลิตของเราก็จะมีผลผลิตที่เยอะขึ้นแล้วลักษณะของลำต้นเนี่ยจากเดิมถ้าเกิดว่ามีอายุปี2ปีเนี่ยเมื่อของเรามีลักษณะที่ดีขึ้นอายุของมันก็จะสามารถยืดขึ้นไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือตัวช่วยที่สำคัญเลยเนาะในเรื่องของการปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจ๊กแล้วก็พี่ติ๋มนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่สำคัญขอบคุณคนนี้ด้วยนะคะพี่หมูค่ะขอบคุณพายเรือพาเราไปชมเนาะพี่เจ๊กขอบคุณค่ะ
5 ดีจำไว้ให้ดีบอกกล่าวน้องพี่เพิ่งรู้ได้ทั่วกัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือ5ดี
คุณผู้ชมคะจากการที่ได้พูดคุยกับพี่เจ๊กในวันนี้นะคะทำให้เห็นได้ว่าการพักหน้าดินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อดินเนี่ยได้มีการพักผ่อนนะคะก็ถือว่าดินก็จะมีการรักษาแร่ธาตุในดินให้สามารถสมบูรณ์แข็งแรงได้ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการพักหน้าดินเลยแร่ธาตุต่างๆในดินก็จะสูญหายไปด้วยนะคะทำให้ดินมีลักษณะที่ไม่ดีอย่างเช่นดินดานดินแข็งนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกษตรกรควรที่จะให้ความสำคัญและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการปรับปรุงดินให้มีสภาพดินที่ดีขึ้นจากเดิมที่ดินเรามีสภาพที่ไม่ดีมีการปรับปรุงดินที่ดีขึ้นก็จะทำให้ผลผลิตของเราดีขึ้นนะคะทำให้ต้นพืชเนี่ยสามารถชอนไชหาสารอาหารในดินได้ดีมากขึ้นนะคะและนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่เกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเรื่องสงสัยเรื่องอื่นๆก็สามารถโทรมาสอบถามที่รายการของเราได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเกษตรไทยต้องดีแต่อย่าลืมนะคะว่าดีได้จะต้องขึ้นอยู่ที่ดินดีปุ๋ยดีน้ำดีและระบบการดูแลจัดการที่ดีค่ะก่อนจบรายการนะคะก็ยังฝากโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่ค่ะโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่สำคัญที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรทุกพื้นที่ในประเทศไทยมีสภาพดินที่ดีขึ้นเพราะว่าแน่นอนค่ะเมื่อสภาพดินของเราดีแล้วนะคะผลผลิตของเราก็จะดีขึ้นตามมาค่ะใครที่สนใจนะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าตัวเกษตรกรเองสามารถติดต่อสอบถามมาที่รายการของเราได้เพราะว่าบริษัท D Network Worldwide จำกัดจะมอบสารปรับสภาพดินให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะก่อนจากกันนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัท D Network Worldwide จำกัดสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์โกเรจินดีและ D10Plus กลับมาพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าเวลา 6 โมงเช้านะคะเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ไหนแล้วก็เรื่องราวจะน่าสนใจยังไงอย่าพลาดชมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อใช้สารปรับปรุงดินนี้แล้วเนี่ยนะคะจะแก้ปัญหาหลักได้เลยก็คือ 1 เชื้อราทางดินค่ะ เชื้อราทางดินและที่สำคัญค่ะการทับถมของสารเคมีที่เราใช้ บ่อยๆ ใช้นานๆ ซึ่งเป็นระยะเวลาเนี่ยนะคะทำให้เกิดปัญหาทางดิน เมื่อใช้สารปรับปรุงดินแล้วนะคะเขาจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสารเคมีเชื้อราที่อยู่ในดินนะคะ เป็นการกำจัดเชื้อราสิ่งนี้ได้ และระหว่างที่ปลูกมะเขือยาวนะคะ ใช้สารปรับปรุงดินลงไปแล้วเนี่ยนะคะ จะช่วยเลยค่ะ ดินเนี่ยนะคะจะร่วนซุยแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ดี และเมื่อความสมบูรณ์ในดินเกิด มีการคืน5พลังธรรมชาติลงไปในดิน ซึ่งเป็นสารอาหารจากธรรมชาติสู่ธรรมชาตินะคะ เมื่อคืนลงไปแล้วเนี่ยนะคะทำให้ดินเนี่ยค่ะอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อดินเราอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปใช้สารเคมีที่มากมาย เมื่อดินสมบูรณ์จะส่งผลให้รากและลำต้นของมะเขือยาวเนี่ยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรง เมื่อวันนี้มะเขือยาวของเรานะคะ มีลำต้นที่แข็งแรงและสมบูรณ์ นั่นหมายความว่ามะเขือยาวเนี่ยค่ะจะ ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคจากเชื้อราหรือแมลงวัชพืชที่จะมาเกาะเนี่ยนะคะ ก็จะแข็งแรงและต้านทานได้ ยิ่งกว่านั้นนะคะ ในสารปรับปรุงดินนะคะ มีซิลิก้าซึ่งเป็นสารที่แมลงจะไม่ชอบ เมื่อแมลงเจาะไปในใบของ มะเขือยาวแล้วจะมีรสชาติขม เมื่อขมแมลงจะไม่ลง นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราแก้ปัญหาต้นเหตุในการเกิดไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคและแมลง เราไม่ต่อไปนี้เนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาใช้สารเคมีมากมาย เพราะส่งผล นอกจากทำให้ดินเสียระยะยาวแล้ว คนที่ใช้เองก็มีผลกระทบต่อร่างกายด้วย ส่งผลไปถึงผู้ที่บริโภคด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากเชิญชวนให้เกษตร ทั้งหลายที่ทำพืชไม่ว่าจะมะเขือยาวหรือพืชต่างๆ ที่ต้องใช้ดินนะคะ หันมาปรับปรุงดินโดยใช้นวัตกรรมที่เป็นธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
ไว้ให้ดีบอกกล่าวน้องพี่เพิ่งรู้ได้ทั่วกัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือ5D
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็นี่ไงล่ะ ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ